สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการใส่แรงแผ่นดินไหวด้วย วิธี Response Spectrum นะครับหรือว่า S R วิธี อาร์ เอส เอ นะครับ ก็ ผมจะใช้ โครงสร้างตัวอย่างนะครับสำหรับการ ให้แรงแผ่นดินไหวนะครับก็คือจะเป็นโครงสร้างตาม หน้าจอนี้นะครับก็จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับสูงสี่ชั้นนะครับ มีเสาคานนะครับขนาด ประมาณ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ ใช้ support เป็น fix ทั้งหมดนะครับ การใส่ แรงแผ่นดินไหวนะครับก็เราจะต้องมาที่แท็บที่เป็น loading ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะต้องมาสร้าง load case ที่เป็น แรง seismic load case โดยเฉพาะนะครับ ก็ สำหรับ load case ในโครงสร้างนี้นะครับผมจะมี load case เป็น dead load กับ live load อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็น load case พื้นฐาน สำหรับ แรงที่อาคารนี้จะรับนะครับ แล้วก็ เราก็จะต้องมาสร้างเป็น load case สำหรับ seismic เพิ่มขึ้นมานะครับโดยคลิกที่ load case detail นะครับจากนั้นก็คลิกที่ add นะครับ แล้วมาเลือก อตรงหน้าต่าง load case ตัวนี้นะครับเราก็มาเลือก primary นะครับ จากนั้นเลือก loading type นะครับเป็น seismic นะครับจะมีแบ่งระหว่าง seismic H กับ seismic V นะครับ ก็คือแบ่งเป็น horizontal กับ vertical นะครับก็คือเป็นที่แนวราบกับ vertical นะครับในที่นี้ผมจะใช้เป็น seismic H นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับหรือว่า title นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น seismic ตัวนี้นะครับจากนั้นก็คลิกที่ add นะครับ แล้วก็คลิก close นะครับ เราก็จะได้เป็น load case ของ seismic นะครับขึ้นมานะครับ หนึ่งอันนะครับจากนั้นให้เรา ไฮไลท์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คลิก add อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ใส่พารามิเตอร์ของ สเปกตรัมตัวนี้นะครับ โดยที่หน้าต่างนี้นะครับแล้วก็ เลือกนะครับตัวแท็บที่เป็นแท็บ Response Spectrum นะครับตัวนี้ เราก็จะเห็นหน้าต่างการใส่พารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ก็ เริ่มใส่พารามิเตอร์ก็เริ่มที่การเลือกโค้ดนะครับ ก็จะรองรับ สเปกตรัมนะครับตามโค้ดต่างๆนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น โค้ดเป็น ASCE เจ็ดขีดหนึ่งหก ตัวนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมาเลือก combination method นะครับ ก็คือไอ้วิธี อาร์ เอส เอ เนี่ยมัน จะคิดคำนวณ mode shape หลายโหมดนะครับแล้วก็เอาผลมารวมกันดังนั้นเราก็จะต้องมา เลือกวิธีการรวมผลของแต่ละโหมดนะครับที่ ตรง combination method ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่วิธี S R S S A B S C Q C นะครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นวิธี S R S S ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็น long period นะครับ ช่องนี้ long period ซึ่ง long period ถ้าดูตามมยพแล้วเนี่ย เหมือนว่าจะยังไม่ได้กำหนดมาชัดเจนนะครับ ถ้าทางซ้ายมือตัวนี้จะเป็นตาม A S C E นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการกำหนดค่า long period นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนสมการการคิดคำนวณตัวความเร่งไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในมยพเนี่ยก็จะไม่ได้กำหนดโซนนี้เข้ามานะครับ ก็คือจะใช้สมการนี้ยาวตลอดเลย ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวในโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นค่าสูงๆแล้วกันนะครับ ก็คือประมาณสัก สิบสอง วินะครับ เพื่อที่จะให้มันเลยเลยช่วงของค่าคาบของโครงสร้างของเรานะครับ ก็จะได้หลีกเลี่ยงการใช้ค่าความเร่งนะครับ หลังโซน ที แอล อ่าหลังหลังค่าคาบที่เป็น ที แอล นะครับ ต่อมานะครับเป็น เอฟ เอ เอฟ วี นะครับ หรือว่าค่าปรับแก้ตามประเภทของชั้นดินนะครับ ก็คือเป็น เอฟ เอ ก็คือเป็น Short Period Size Coefficient นะครับ เอฟ วี ก็คือ Long Period Size Coefficient นะครับ ถ้าเอาตาม ถ้าเปิดดูใน เอ เอส ซี อี นะครับ เราก็จะได้เป็นตัว Table ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น เอ เอส ซี อี เจ็ดขีดหนึ่งหก นะครับ ก็คือตามโค้ดที่เราเลือก เขาก็จะมีตารางตัวนี้ครับออยู่ในโปรแกรมทั้ง เอฟ เอ และ เอฟ วี นะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องมากรอกค่านะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือก site class ตัวนี้นะครับ ว่าประเภทชั้นดินของเรานะครับ เป็นแบบไหน พอเราเปลี่ยนประเภทชั้นดินเนี่ย ตัว เอฟ เอ กับ เอฟ วี นะครับ มันจะมาเช็คค่า เอส เอส กับ เอส หนึ่ง ตัวนี้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะปรับแก้ค่า เอฟ เอ กับ เอฟ วี นะครับ เปลี่ยนให้ตรงกับ site class ที่เราเลือกไว้นะครับ ก็แต่ว่าถ้าเป็น site class F ตัวนี้จะต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะต้องไปดูรายละเอียดในมาตรฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นประเภท A ถึง E ตัวเนี้ยเราสามารถเลือกแล้วตัวโปรแกรมจะเปลี่ยนค่า เอฟ เอ กับ เอฟ วี ให้เราได้เลยนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะสมมุติให้เป็น site class D นะครับ ก็พอเปลี่ยน ประเภทชั้นดินแล้วเนี่ยตัว เอฟ เอ เอฟ วี ก็เปลี่ยนไป แล้วก็จะได้ตัวนี้ปรับแก้ โดยอัตโนมัตินะครับ ได้เป็น ความเร่งปรับแก้โดยอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับเป็นการใส่ความเร่งแผ่นดินไหวนะครับ หรือว่าเป็นความรุนแรงแผ่นดินไหวในแต่ละพื้นที่นะครับ สำหรับ ในต่างประเทศนะครับ พื้นที่ที่รองรับนะครับ เราสามารถใส่ค่า zip code ตัวนี้ได้เลยนะครับ โปรแกรมจะคิดเป็นค่าพิกัดให้เรานะครับ แล้วก็เอาค่าความเร่งในตำแหน่งนั้นนะครับ มาใส่ให้โดยอัตโนมัติเลย แต่สำหรับประเทศไทยนะครับ ก็ อาจจะ ต้องกรอกค่าเข้าไปก่อนนะครับ ก็คือเอา zip code ออกนะครับ นี้เราก็จะต้องใส่เป็นเลขศูนย์นะครับ แล้วเราก็จะมากรอกเป็น เอส เอส กับ เอส หนึ่ง ได้นะครับ โดยเราก็อาจจะดูที่ ในมาตรฐานมยผนะครับ ที่เป็นตาราง ตาราง ค่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมอาจจะเลือก สมมุติ ความเร่งนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ดอยหลวงตรงนี้นะครับ ที่มีความเร่ง เอส เอส กับ เอส หนึ่ง ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า กับ ศูนย์จุดสามสองเก้า นะครับ มากรอกในโปรแกรมนะครับ ก็ใส่ค่า เอส เอส เป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ค่า เอส หนึ่ง นะครับ เป็น ศูนย์จุดสามสองเก้า นะครับ ตัว table ตัวนี้นะครับ ก็จะปรับค่าแล้วก็อัปเดตค่ากราฟให้เราดูนะครับ เมื่อเราใส่ ตัว ค่าความเร่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูที่ damping type นะครับ ก็คือ อ เราจะให้โปรแกรมคิดคำนวณตัว damping เองให้เราเลยนะครับ หรือว่าเราจะ กำหนด กำหนดค่าความหน่วง เองนะครับ โดย ทุกโหมดนะครับจะใช้ เท่ากันนะครับ ถ้าเรากำหนดเอง แต่ถ้าสมมติว่าเป็นตัวนี้นะครับเป็น ซี ดี เอ เอ็ม พี ตัวนี้ก็จะกำหนดโดยวัสดุนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่า เป็น เอ็ม ดี เอ เอ็ม พี ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการคำนวณนะครับ ว่าแต่ละโหมดเนี่ยครับจะมี damping อยู่ที่ เท่าไหร่นะครับ ก็ในที่นี้เดี๋ยวผมจะใช้ damping เป็นค่าเฉลี่ยของวัสดุคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เมื่อเรากำหนด damping เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา กำหนดว่าตัว สเปกตรัมตัวนี้นะครับ ความเร่งตัวนี้ครับ จะให้กระทำกับโครงสร้างในทิศทางไหนนะครับ ในที่นี้ถ้าเราดู โครงสร้างนะครับ ผมก็จะกำหนดให้สเปกตรัมตัวนี้ กระทำในทิศแกน Z นะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็เราสามารถใส่ค่า factor ตรงช่องด้านหลังได้นะครับ ก็ถ้าเรามีค่าปรับแก้หรือว่าค่าคูณอะไรเพิ่มนะครับ เราก็สามารถใส่ได้ในช่องนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใส่นะครับไอตัว factor ตัวนี้มันก็จะเป็นค่า หนึ่ง โดยอัตโนมัตินะครับ ตามมยผเราก็จะมีการใส่เป็น ค่า I ส่วน R นะครับ ค่า I ส่วน R หรือว่า ตัว important factor นะครับ ของโครงสร้างนะครับ ว่าโครงสร้างของเราเนี่ยมี ความสำคัญระดับไหนนะครับ เราก็จะมีตัวประกอบความสำคัญตัวนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะสมมุติให้เป็น ระดับมากนะครับ จะได้ค่า I หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ส่วนค่า R นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับประเภทของการรับแรงของโครงสร้างนั้นนะครับ ในที่นี้ผมจะสมมุติให้เป็น โครงต้านแรงดัดคอนกรีตเสริมเหล็กแบบธรรมดานะครับ มีค่า R เป็น สาม นะครับ ก็จะได้เป็น I ส่วน R เป็น หนึ่งจุดสองห้า ส่วน สาม นะครับ ได้เป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่งหก นะครับ ก็ใส่เป็น ใส่ค่า factor ไป ด้านหลังอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ add นะครับ แล้วก็คลิก close นะครับ ก็จะได้ข้อความเร่งนะครับ กระทำที่ทิศทางแกน Z ตัวนี้นะครับ ตามทิศทางที่เราเลือกไว้นะครับ ก็ถ้าเราต้องการทิศทางอื่นๆนะครับ เราก็สามารถสร้างเพิ่มขึ้นได้นะครับ หรือว่ามาแก้ไขตัวนี้ได้นะครับ ก็เช็คว่าเราต้องการให้ กระทำในทิศทางไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็เช็คตรง บล็อกตรงด้านหน้าตัวนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเรามีความเร่งแล้วเนี่ยตัว STAAD เนี่ยจะต้องมากำหนด ตัว mass หรือว่ามวลที่เราพิจารณาสำหรับ แรงแผ่นดินไหวด้วยนะครับ โดยเราจะใช้ที่ reference load definition ตัวนี้ก็ได้ หรือว่า ถ้าให้โปรแกรม generate ให้ก็ได้นะครับ ก็คือจะใช้เป็น mass model generator ตัวนี้นะครับ เราก็คลิก ขึ้นมานะครับ ให้มีหน้าต่าง ที่ชื่อว่า create mass model ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการสร้าง mass หรือว่ามวลนะครับ เพื่อที่จะพิจารณาร่วมกับตัวสเปกตรัมตัวนี้นะครับ ก็ ตรงโปรแกรมตัวนี้มันเลือกมาให้แล้วนะครับ ก็คือเป็น dead load factor หนึ่งนะครับ live load factor ศูนย์จุดห้า นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ หรือหรือว่าดูข้อกำหนดตามมาตรฐานเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เป็น dead load ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน live load อาจจะลดเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่กรณีนะครับ ก็ในที่นี้เดี๋ยวผมจะใช้ตามค่า default ของโปรแกรมเลยนะครับ ก็คือเป็น dead load นะครับ factor หนึ่งนะครับ เป็น live load factor ศูนย์จุดห้า นะครับ จากนั้นก็กดที่ generate นะครับ พอกด generate เมื่อกี้ตรงหน้าต่างขวามือตัวนี้นะครับ ที่เป็น reference load definition ตัวนี้ครับ ก็คือจะมีการสร้างตัว load case ที่เป็น mass ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ถ้าเราจะไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้ เราจะมาสร้างทีละอันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเราใช้เครื่องมือ Mass Model Generator ตัวนี้ครับ ก็จะมีความรวดเร็วกว่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะใช้ dead load กับ live load นะครับ ซึ่งจะมีทิศทางทั้ง x y แล้วก็ z นะครับ ก็คือเป็นเหมือนการกำหนดมวลให้เคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางนะครับ ก็ตามทิศทางของความเร่งประมาณนี้นะครับ ก็พอเราได้ mass แล้วได้ load case ที่เป็นความเร่งสเปกตรัมแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็กด Run Analysis นะครับ เพื่อให้โปรแกรมคำนวณผลของแรงแผ่นดินไหวนะครับอพอรันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถดูผลนะครับที่ View Output File ได้นะครับ ก็สำหรับผลของ Response Spectrum นะครับ ก็จะมีดูได้ตรงที่เป็นแท็บผลตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแท็บ Result แล้วก็จะมี สี่ แท็บย่อยนะครับ ก็แท็บแรกนะครับที่เป็นแท็บ Eigen Solution นะครับ ตัวนี้จะเป็นการบอกค่าความถี่แล้วก็ค่าคาบนะครับ ขององค์อาคารนะครับในแต่ละโหมดนะครับ ก็จะบอกนะครับว่าแต่ละโหมดจะใช้ค่าคาบแล้วก็ค่าความถี่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็แท็บที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นการอบอกว่า Modal Mass นะครับของแต่ละโหมดของแต่ละทิศทางนะครับ ใช้ค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูในแท็บนี้ได้นะครับ ในหัวข้อนี้ได้ แล้วก็อันต่อไปนะครับเป็น Modal Based Action นะครับ Modal Base Action ตัวนี้จะเป็นการ คิดตัว แรงเฉือนที่ฐานหรือว่า Base Action ให้เรานะครับ ว่าแต่ละโหมดแต่ละทิศทางนะครับมีเท่าไหร่ ซึ่งในกรณีนี้นะครับผมใช้ให้มันกระทำ ทางทิศทางแกน Z นะครับ ก็เลยมีผลที่ เอฟ แซด อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายเป็น participation factor นะครับ หรือว่าจะเป็นการบอกว่าแต่ละโหมดนะครับมีอิทธิพล หรือว่ามีผล ต่อโครงสร้างอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คืออย่างเช่นโหมดที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โหมดที่สอง เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการ บอกว่า มีโอกาสเกิด ที่โหมดที่หนึ่งทางแกน Z นะครับ ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเราต้องการให้ มีความครอบคลุมของแต่ละโหมดนะครับ เราก็ต้องดูเลือกจำนวนโหมดเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้มีเปอร์เซ็นต์ summation นะครับ ก็จะมีจะมีเป็น summation ของแต่ละทิศทางนะครับ ว่า รวมแล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะให้มีค่าเกินอยู่ที่ แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีการ เปิดดูที่มาตรฐานนะครับว่า มีข้อกำหนดว่าจะต้องใช้ mass participation factor ตัวนี้นะครับ ให้มี อย่างน้อยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงจะ ครอบคลุมตัวโหมดที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตัวท้ายตารางนะครับ หรือว่าท้าย table นี้นะครับ ก็จะเป็น ตัว ผลรวมของ shear นะครับ ก็จะมีการรวมวิธี เอส ไอ เอส เอส ให้นะครับ ก็ตามวิธีที่เราเลือกนะครับ ส่วนอีกสองอันนี้ก็จะเป็น วิธีอื่นๆนะครับ ที่โปรแกรม ใส่เข้ามาให้นะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเรามา ลองมากดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ว่าไอตัว แรงเฉือนที่โปรแกรมคิดเนี่ยมัน มีความสอดคล้องกับ ตัวความเร่งแล้วก็ตัว มวลที่คิดมาหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจจะมาที่ ดูนะครับ อย่างเช่นเราจะมาดูที่โหมดที่หนึ่งตัวนี้นะครับ ที่ เอฟ แซด เป็น หนึ่งพันสามสิบสี่ กิโลนิวตันนะครับ ว่ามาจากไหนนะครับ ซึ่ง ถ้าตาม ตามในข้อกำหนดแล้วนะครับ ก็คือตัว base shear ตัวเนี้ยมันจะมาจาก มวลนะครับ มวลคูณกับ ความเร่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ต้องมาคูณกับตัวค่า factor ที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับ ก็ ลองมา คูณดูว่ามันมีความ สอดคล้องกันหรือไม่นะครับ ก็โหมดที่หนึ่งนะครับเป็น ตามแกน Z ตัวนี้นะครับ จะใช้ Modal Mass นะครับอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ กิโลนิวตันนะครับ ก็เป็น สามพัน หกร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเก้า กิโลนิวตันนะครับ เอามาคูณกับ ตัวที่เป็น ความเร่งนะครับ ความเร่งประจำโหมดที่หนึ่งก็คือจะเป็น ศูนย์จุดหก แปดศูนย์เจ็ดสาม นะครับ จากนั้นก็เอามาคูณที่เป็น factor นะครับ ที่เราใส่ เป็นค่า I over R ที่หน้าต่างพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็คูณเข้าไปนะครับ factor ที่เราใส่คือ ศูนย์จุดสี่หนึ่งหก นะครับ ก็ พอคูณทั้งสามตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันสามสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ก็คือมีความสอดคล้องกันนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมก็จะคำนวณ ตัว base shear ให้เราจาก ความเร่งที่หามาจากกราฟสเปกตรัมนะครับ แล้วก็จะใช้มวลตามที่เรา สร้างใน Mass Model ในหน้าต่าง Generate Mass Model นะครับ ก็จะสามารถดู ผลได้ ประมาณ สี่ หัวข้อนี้นะครับ